สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะทุกคน <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสงกรานต์
<laughs> สวัสดีสงกรานต์ลุงบอก วันสงกรานต์ของเราของลุงก็เหมือนวันปกตินี่แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นวัน ที่เราเร่งรีบที่จะทำงานที่มันค้างอยู่ให้เสร็จนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ลุงจองตั๋วที่จะบิน ไป UK แล้วนะคะ เราจะบินวันที่ 28 เมษายนที่จะถึงไม่กี่วันนี้แหละค่ะ อันนี้ก็ เป็นการที่เรา ปูพื้นตัวหนอน ปีที่แล้วนะคะ เราอยู่ โดยไม่ได้ปูตัวหนอนเลย เวลาลูกๆลงมาอึมาฉี่หมายถึงน้องหมาเราเนี่ยนะคะ ลงมาอึมาฉี่ในช่วงฤดูฝนเนี่ย ก็เอาขี้โคลนกลับเข้าไปในบ้านค่ะทุกคน โอ้โห ดูแลยากเย็นมาก แล้วเราก็ทำอะไรไม่ทันนะคะ ดิฉันก็บอกให้ลุงทำตั้งแต่นานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าใจเย็นใจเย็น <laughs> ปกติลุงจะรีบทำนะคะ แต่ในเรื่องนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมลุงใจเย็นมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกตหรือว่าเป็นประตูที่ลุง ออกเหล็กเชื่อมเหล็กเองที่เคยถ่ายเป็น คลิปสั้นให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้ลูกชายไม่ได้ไปอยู่ที่หน้าร้านขายน้ำนะคะ ดิฉันไปนั่งที่หน้าร้านขายน้ำแทนแล้วก็ร้อนมากค่ะทุกคน ผลปรากฏว่าไมเกรนขึ้นค่ะ ด้วยความที่มันร้อนมาก ลูกชายก็มาช่วยพ่ออยู่ตรงนี้นะคะ ขนให้ ลุงก็จะเป็นคน ทุบ อิฐทุบดินให้มันเสมอกันค่ะ ตอนนี้ก็เกือบๆจะ5 โมงค่ะทุกคน บรรยากาศ มันมีความคล้ายว่าจะมีฝน ซึ่งในกรมอุตุไม่ได้บอกนะคะ เมื่อกี้ดิฉันก็ดูในโทรศัพท์แล้วนะ ไม่มี ที่บอกว่าจะเป็นฝนเลย แต่ว่าอันนี้ท่าทางเหมือนจะเป็นฝน 2-3 วันที่แล้วมีโซนอื่นที่เขา โดนพายุนะคะ แต่ว่าโซนของเราเนี่ยไม่มีพายุเลย มีแต่ร้อนกับร้อนค่ะ ดูเป็น
Go in.
<laughs> ทำไปวนไปค่ะทุกคน งานเร่งแล้วนะคะ ตอนนี้นะ เพราะว่า ถ้ามีฝนมาเนี่ยมันจะลงไปทำไม่ได้ค่ะทุกคน ลูกชายก็ช่วยพ่อทั้งวันนะคะ ทุกคนวันนี้ ดิฉันหลงวันหลงเดือนมากนะ ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันที่13นะคะ ดิฉันยังคิดว่าวันนี้เป็นวันที่12เมษายนอยู่เลยค่ะ ยังนึกสงสัยอยู่ เอ๊ะ ทำไมชาวบ้านชาวช่องเขา เล่นสงกรานต์กันแล้วเหรอ คือเขาจัดการรดน้ำดำหัวกันแล้วเหรอ เสร็จแล้วเพื่อนก็ มาซื้อน้ำนะคะ เพื่อนบอกว่าทำไมไม่ไปเล่น รดน้ำดำหัวกับเขาล่ะในหมู่บ้าน ดิฉันบอก เอ้า วันนี้วันที่12เองไม่ใช่เหรอ ทำไมจัดงานเร็วจัง หรือพรุ่งนี้เขามีอะไรกันเหรอ <laughs> เพื่อนบอก โอ้ยยาย วันนี้วันที่13แล้วนะคะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวจริงดิฉันเนี่ย ก็เลยไม่ได้ไป เล่นน้ำกับเขาอะค่ะทุกคน ยังไปเปิดร้านเฉยอยู่เลย ยังนึกในใจอยู่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเล่นรดน้ำ กับเพื่อนๆในหมู่บ้านดีกว่า <laughs> ลุงเอา ที่รองหัวเข่าที่ปลูกต้นไม้ของดิฉันไปใช้นะคะ ซึ่งก็เอาไปใช้เถอะเพราะว่าดิฉันนั่งในลักษณะนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เจ็บค่ะทุกคน ทำไมรีบแก่จังไม่รู้ <laughs> นะคะงานของลุงเรารีบทำค่ะ คือในช่วงที่ฤดูฝนนี้เราจะไม่อยู่บ้านใช่ไหมคะ เราจะไปอยู่ที่อังกฤษกัน5เดือน กลับมาอีกทีก็ต้นเดือนตุลาค่ะ ต้นเดือนตุลา ก็หมดฤดูฝนไปแล้วอาจจะมีฝนเหลืออยู่บ้างนะคะ เล็กน้อย แต่ว่า เราจะกั้นให้น้องหมา ได้ฉี่ได้อึอยู่แค่โซนที่เราตัวหนอนไว้นะคะ เพื่อที่ให้น้องๆไม่นำเอาขี้โคลนเข้าไปในห้องในบ้าน น้องเพนนีเนี่ยแก่แล้วนะคะ13ปีแล้ว น้องจะถ้ามีเปียกพื้นเปียกหรือว่า มีฝนเปียกนิดหน่อยหรือน้ำค้างลงเนี่ยน้องก็ไม่อยากลงแตะดินแล้วค่ะทุกคน น้องเป็นหมาพันธุ์วิเพตซึ่งเป็นพันธุ์ที่ เป็นหมาผู้ดีอังกฤษนะคะ เลอะๆเทอะๆเปียกๆนี่น้องจะไม่เหยียบเลยนะคะ ทุกวันนี้ขนาดไม่มีฝนนะคะ ทุกคนเวลาน้องลงไปฉี่ไปอึก็น้องจะเหยียบอยู่ที่แผ่นปูนเนี่ยค่ะ ที่ทุกคนเห็นนี่แหละ เนี่ยริมๆตรงเนี้ยค่ะ <laughs> มันเป็นตามสายพันธุ์เขานะคะ ลุงสู้สู้ ร้อน ร้อนด้วยแล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะ น่าสงสาร จะจ้างให้คนทำให้ก็ไม่ยอมค่ะทุกคนคือเอานินทาลุงอีกแล้วล่ะดิฉันน่ะ คือคลิปไหนก็นินทาเพราะว่าอยากให้ลุงจ้างเขาทำแค่วันเดียวเนี่ยเขาก็ทำทันแล้ว แต่ว่า ความลุงอะนะคะ ความลุงเอียนน่ะ ก็อยากจะทำงาน เองซึ่งมันก็จะถูกใจของตัวเอง นะมันก็จะเรียบร้อย มันก็จะได้ดั่งใจที่ตัวเองต้องการก็จะประมาณนี้ค่ะ ลุงก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
I think it might rain tonight as well.
ก็เลยทำเอง I don't think so. Who knows? ไม่รู้หรอก
There's a bit of wind coming.
Yeah, that's helpful.
Well, yeah.
It's helpful.
Could do with a bit more.
ลุงบอกว่าน่าจะมีฝนนะวันนี้ ซึ่งดิฉันบอกว่าไม่แน่อาจ
Oh, I need to go and put the lid on the burn bin as well.
จะไม่นะคะ อาจจะรอบๆเรามีฝนนะ อันนี้ดูคาดเดาเอานี่คิดว่าในตัวเมืองโคราชน่าจะมีฝนนะ เราอยู่ห่างไกลค่ะ อำเภอที่เราอยู่นี่คืออยู่ติดเขตบุรีรัมย์นะคะ
Down here again.
นอกจากงานนี้ก็ยัง มีอีกหลายงานที่ลุงยังไม่เสร็จเลยนะคะ วันนี้วันที่ 13 เมษายนแล้วอะ เราต้องบินวันที่ 28 แล้วก็ต้องเข้ากรุงเทพ 27 นะคะ ไฟลนก้นค่ะทุกคน ช่วงที่มีเวลาก็ นั่งพักผ่อนนานไปหน่อยลุง เวลาขึ้นไปนั่งพักนะคะ เวลาแกร้อนแกก็จะนั่งยาวไปนิดหนึ่ง <laughs> เวลาก็หมดไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ย งานละเอียดค่ะทุกคน วางแล้วก็ต้อง กดลงให้เท่ากัน ตีลงให้เท่ากัน งานละเอียด ลุงเอ้ย เดี๋ยวฝนก็ลงมา มันก็ จะไม่เท่ากันอีกอยู่ดีอะ บอกไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยวเกรี้ยวกราดอีก ให้แกทำของแกไป ขอแค่แกเสร็จให้ทันค่ะทุกคน ลูกชายก็ช่วยค่ะ ในหมู่บ้านเขา สนุกสนานกันมากค่ะ เราอยู่นอกบ้านค่ะทุกคน เราอยู่กลางทุ่งนานะคะ อันนี้เป็นโซนหลังบ้านของเราค่ะ และมีบ่อน้ำ อีกหนึ่งบ่อค่ะ ที่อยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ได้ทำความสะอาดบ่อเลยค่ะทุกคน นี่เป็นบริเวณ บ้านของเรานะคะ อยู่โซนข้างนอกเลยค่ะ ที่เห็นลิบๆโน่นคือหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะ อยู่หลังเดียวโดดๆกลางทุ่งนาค่ะ ปีนี้ถ้า ได้อยู่บ้านช่วงหน้าฝนก็คงจะได้ปลูกต้นไม้ขึ้นมาอีกบ้างนะคะ แต่ว่าเรา ตัดใจไป UK แล้วกัน เดี๋ยวต้นไม้เดี๋ยวเราปลูกทีหลังแล้วกันเนาะ คลิปยาวนาน มีใครฟังจนจบไหมเอ่ย <laughs> เออ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
Shifting.
เหนื่อยมาก ลุงอายุ66แล้วนะคะทุกคน 66แล้วเต็มแล้วค่ะ เต็ม66แล้วค่ะ 10 กว่าปีที่ผ่านมาตอนที่ยังแต่งงานกันแกก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ <laughs> เหนื่อยเหลือเกิน นี่คืองาน และนี่คือลุงเอียนผู้ไม่ยอมจ้างใครค่ะทุกคน ทำเอง งานหนักแค่ไหนก็ทำเองค่ะ ดูไม่ดูสังขารตัวเองเลยลุง โอเคค่ะทุกคน วันนี้คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ